สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ วันนี้มาจะ นำเสนอวิธีการทำฮอร์โมนครับ เพื่อเร่ง หรือ การเพิ่มปริมาณของดอก แก้วมังกรครับ ซึ่ง จะมี สูตร เป็น ฟักทองครับนี่ครับฟักทองเป็นฟักทองที่แก่จัดครับ แล้วก็กล้วยครับกล้วยน้ำว้าสุก แล้วก็3อย่างครับ ตัวนี้จะเป็น มะละกอสุกครับ ซึ่งผมได้ สับเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในถังไว้แล้วครับ ซึ่งก็ จะใช้อยู่3อย่างครับ อย่างละประมาณ2กิโลครับ ก็น้ำสะอาด10 ลิตรครับ แล้วก็ EM 1แก้วครับกากน้ำตาล1แก้วครับ ก็เทส่วนผสมทั้งหมดเข้าผสมในถังครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 7-10 วันครับ แล้วก็เอาออกมากรองเอาน้ำ เพื่อไป ฉีดพ่น ให้กับแก้วมังกรเพื่อเร่งการออกดอกได้ครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณการออกดอกให้แก้วมังกรได้ด้วยครับ ซึ่งผมก็ทำมา 2-3 ปีแล้วครับ รู้สึกว่าจะได้ผลค่อนข้างมากครับ สูตรนี้ ก็สำหรับวิธีการใช้ เดี๋ยวผมก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเป็น ตอนที่ผมไปฉีดพ่นที่สวนครับ ผมก็จะทำ วิธีการได้บอกปริมาณการใช้ไว้ครับ ให้กับทุกคนได้รู้กันอีกทีหนึ่ง นะครับ
ป้าเบอร์ไปไหนครับ
วันนี้หยุด1วัน
ป้าครับ
ครับก็เรียบร้อยครับก็ประมาณ 7-10 วันครับก็สามารถที่จะกรองเอาน้ำแล้วก็ไปฉีดพ่น ต้นแก้วมังกรได้ครับ สูตรนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อแก้วมังกรโดยเฉพาะเลยครับ แต่ก็ใช้กับ พืชชนิดอื่นได้ครับแต่ว่าปริมาณก็จะ แตกต่างกันไปครับในการใช้ครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอวิธีการ ใช้ของพืชแต่ละชนิดให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ